น้ำมันเครื่องเข้าเพิ่มจากแบรนด์ LIQUI MOLY ครับวันนี้พามาดูสินค้าจากประเทศเยอรมนีนะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับจากแบรนด์ LIQUI MOLY นี่มีหลายตัวเลยที่เข้ามานะครับทุกตัวนะครับจะเป็นสังเคราะห์หมดเลย ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว Street จะมีเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ และ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสังเคราะห์แล้วก็มีตัวนี่มาใหม่ Scooter Race สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้สังเคราะห์แท้นี่รถเล็กนะครับเป็นขวด ศูนย์จุดแปด สังเคราะห์แท้เหมือนกัน สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เป็นรุ่น Formula วัน เอ้ยไม่ใช่เป็นรุ่น Formula นี่แล้วก็ตัวยอดฮิตเลยตอนนี้ก็จะเป็น LIQUI MOLY Molygen สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ของสกูตเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมระดับโมเลกุลเพิ่มเข้ามานี่ และตัวน้ำมันเครื่องสามารถเรืองแสงได้นะครับ เมื่อเจอไฟ black light ไว้ตรวจสอบว่าซีลเครื่องรั่วไหมหรือซีลมีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหม LIQUI MOLY ไม่ได้มีแค่ของสกูตเตอร์หรือรถเล็กนะครับบิ๊กไบค์ก็มีรถใช้งานทั่วไปก็ใส่ได้ของฮาร์เลย์ก็มีนะครับ น้ำมันเข้าเพิ่มก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นล้านขวดเลย แต่ร้านขวดที่โรงงานนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ LIQUI MOLY สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจ B Shop ไปได้เลยครับ แล้วก็ทางร้านมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ